ว่าคดีอาจารย์เนี่ย คนที่เกี่ยวข้องที่จะมาฟ้องร้องอาจารย์เรื่องล้มละลายเนี่ยเขาเนี่ยมีโทรไปที่กรมบังคับคดีด้วยนะไปขู่เจ้าหน้าที่ที่จปท เรื่องอาจารย์ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสอบถ้าไม่ทำจริงไม่ทำถูกต้องจริงนะเขาจะร้องเรียนไปที่จปทให้ล้มกันระเนระนาดไปหมดโอ้โหความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายจะเอาขนาดนั้นนะ ทนายชื่อดังนี่แหละโทรไปขู่ถึงสองครั้งโทรไปขู่อาจารย์เงียบไม่พูดเรื่องนี้เลยนะเพราะจะจะรอให้ทุกอย่างมันปลดหมดแล้วค่อยพูด วันนี้พูดแล้วเนี่ยเออแต่ไม่บอกนะว่าใครไม่เอ่ยชื่อแต่ก็คงรู้แหละมั้งก็มีอยู่คนเดียวนะ <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อาจารย์เนี่ยก็รอจนวันนี้ก็พูดออกมาสุดท้ายแล้วอาจารย์เนี่ยเอาความจริงเนี่ยเป็นเครื่องทนต่อการพิสูจน์สุดท้ายคนที่พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเราพยายามบอกว่าเราฉ้อโกงนะหนีหนี้อย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเราไม่หนีเราจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์เราปลดจากคดีล้มละลายได้แล้วในวันนี้เราเอามาเปิดเผยว่าคนที่เคยไม่ดีมาก่อนคนที่เคยล้มเหลวในการใช้ชีวิตมาก่อนแต่ปัจจุบันสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการกระทำอันบริสุทธิ์บริบูรณ์